บทที่ สามสิบห้า เป็นคนดัง หลังจากที่เย่เทียนทำลายรังโจรแล้วกลับมา ส่งภารกิจให้กลับทางสมาคมกลุ่มนักล่าแล้วนั้น ชื่อของเย่เทียนก็เป็นที่รู้จักกันทั้งเมือง รางวัลที่ได้รับคือ หนึ่งพัน เหรียญทองจากเจ้าเมืองและคะแนนนักล่าก็เพิ่มขึ้นทำให้ได้เลื่อนขั้นทันที เป็นชั้นทอง ตระกูลจาง ท่านพ่อท่านได้ข่าวนักล่าหน้าใหม่ไหมขอรับ จางเฟิงกล่าว ข้าก็ได้ยินมาเหมือนกันเห็นว่าเป็นเด็กอายุเพียงแค่ สิบสามถึงสิบสี่ ปีเท่านั้น จางเซอลอ กล่าวมาพลางคุ้นคิดเฮ้อข้าคิดว่ามอมีใช่มันหรอกที่ทำต้องมีคนช่วยมันแน่ๆ จางเฟิงกล่าวแววตาหยันเหยียด จะใช่หรือเมาใช่เราควรผูกไมตรีเอาแวะก่อนก็ดี ฟางเซอลอกล่าวเบา ก็แล้วแต่ท่านพ่อสำหรับข้าไม่เชื่อว่าเด็กน้อยนั้นจะเป็นคนทำ จางเฟิงกล่าวก่อนเดินจากไป ตระกูลเฟิง ท่านอาวุโสท่านว่าเราควรผูกไมตรีกับเด็กน้อยนั้นไหม เฟิงเยหลงผู้นำตระกูลกล่าวบนที่น้างอ ตำแหน่งผู้นำตระกูล ข้าว่าเราควรผูกไมตรีแวะก่อนเผื่อยังไงอาจมีประโยชน์ต่อตระกูลเรา ในวันข้างหน้า ชายชราเฟิงหมาหลงเอ่ยออกมา แล้วเราจะทำเช่นไรท่าพ่อ เฟิงหลี่ปิงเอ่ยถาม เอางี้หากมีโอกาสพบเจอเจ้าก็เชื้อเชิญมาเป็นแขกบ้านเราสักคอไร้งอ เฟิงเย่หลงกล่าว ขอรับท่านพ่อข้าได้ยินมาว่าเขาพักที่โรงเตี้ยมอไผ่เงินนี่ขอรับ เฟิงหลี่ปิงเอ่ย ดีดีงั้นเจ้าก็ไปเชิญมาเป็นแขกของตระกูลเรา ก่อนที่ตระกูลอื่นจะแย่งไป เฟิงเย่หลังกล่าว ขอรับท่านพ่อ เฟิงหลี่ปิงกล่าวรับและได้เดินออกไป ตระกูลเยี่ย เฮ้อไม่คิดว่าจะมีคนจัดการกับกลุ่มโจรนี้ได้ ยี่ยอหลังผู้นำตระกูลกล่าวออกมา ท่านผู้นำข้าว่าเด็กคนนี้มีความสามารถแน่ แม้มีบางข่าวบอกว่าเขามีคนช่วยเหลือก็ตามที ยี่ยอหยางผู้อาวุโสของตระกูลแต่ที่แท้เป็นน้องชายของผู้นำตระกูล จะให้ข้าเชื้อเชิญเขามาเป็นแขกของตระกูลไหมท่านพ่อ ยี่ยออี้เหอกล่าวถามท่านพ่อนาง ไม่ต้องแค่เราไม่สร้างความเดือดร้อนและสร้างความลำคอรานให้เขาแค่นี้ก็พอ ยี่ยอหลังกล่าวบอกกับทุกคน และประกาศออกไปว่าห้ามบุคคลในตระกูลสร้างความเดือดร้อนให้กับเขา ยี่ยอหลังกล่าว ขอรับท่านผู้นำ ทุกคนในห้องกล่าวพร้อมกัน โรงเตี้ยมอไผ่เงิน นี่นี่นี่ได้ข่าวคุณชายเย่เทียนไหม ที่ไปปราบกลุ่มโจรนะ ชายคนหนึ่งกล่าว ทำไมจะไม่ได้เล่าข่าวออกดัง ชายอีกคนกล่าว ใช่ใช่ใช่ตอนนี้พวกเขาพูดกันทั่วเมืองแล้ว ชายที่น้างออยู่ข้างๆกล่าว ใช่ใช่แต่ข้าได้ยินมาว่าไม่ใช่ฝีมือเขานะ แต่มีคนช่วย ชายอีกคนกล่าว ปัดโทษจะมีคนช่วยหรือไม่ก็ไม่สำคัญที่สำคัญคือเขาช่วยให้เราทำมาหากินง่ายขึ้น ชายอีกคนกล่าวแบบใส่อารมณ์ชะแล้วได้ยินมาว่าแม้แต่ท่านเจ้าเมืองก็ยังทำอะไรมิได้ ชายที่โต๊ะข้างๆยื่นคออมาสนทนา เออข้าได้ยินมาว่ามีคนเข้าไปค้นหาสมบัติโจรนะแต่ไม่มีใครได้เลย ชายอีกคนกล่าว ออกมาเผอิญมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาและได้ยินโดยบังเอิญเข้า จะมีได้ไงเล่าก็ต้องเป็นคุณชายนั้นแหละที่เอาไป ชายอีกคนกล่าวออกมา ของมันแน่อยู่แล้วสมบัติพวกนั้นบางทีอาจตั้งเมืองได้ทั้งเมืองเลย ชายอีกคนกล่าว แต่ตัวต้นเรื่องตอนนี้กำลังทำสมาธิอยู่ในห้อง นี่ก็ผ่านมาหนีงออาทิตย์ตอนแล้วที่เขาออกจากป่ามาเขาฝึกสมาธิจิตมาตลอดและตอนนี้ชายหนุ่มได้ลืมตาขึงพร้อมแววตาสีทองที่ไม่เหมือนใครก่อนเดินออกมาจากห้องลงมาข้างล่าง โอ้ นั่นไงคุณชายเย่เทียน ชายคนหนึ่งได้เห็นดอเย่เทียนเดินลงมาพอดี แต่ชายหนุ่มก็ไม่สนใจอะไรสั่งกับข้าวสองสามอย่ามานั่งกินเงียบพลางคิดว่า เราจะทำอะไรดีคำสั่งที่ได้รับจากทาเอนอพ่อให้ทำภารกิจหนึ่งอย่างก็เสร็จแล้วหรือเราจะกลับเลย เย่เทียนคิดในใจเพราะคำสั่งคือให้ใช้ชีวิตในเมืองนี้หนึ่งเดือน และทำภารกิจ หนึ่งภารกิจให้เสร็จแล้วให้กลับด้วยตนเอง ขณะนั่งคิดอยู่ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง เดินมาหาและพูดขึ้นว่า คุณชายเทียนข้าขอนั่งด้วยได้ไหมขอรับชายหนุ่มกล่าว เย่เทียนที่กำลังกินอยู่เงยหน้าขึ้นมอง เห็นชายหนุ่มหน้าตาหล่อเหลาในแบบคอนะชาย ยืนยิ้มอยู่ออยายงอมีไมตรี เชิญขอรับ เย่เทียนกล่าว โอ้เป็นเกียรติที่ได้นั่งร่วมกับคุณชาย ชายหนุ่มกล่าวสุภาพพร้อมค้อมหัวให้ ไม่เป็นไรขอรับเชิญ เย่เทียนกล่าวพร้อมผายมือเชิญ บทที่ สามสิบหก เยือนตระกูลจาง หลังจากนั่งร่วมโต๊ะกันแล้วชายหนุ่มก็แนะนำตัวเอง กับชายหนุ่มบอกถึงเรื่องต่างทันที ซึ่งเย่เทียนก็ไม่คิดอะไรเป็นการดีซะอีกที่มีสหายสักคน คุณชายข้ามีชื่อว่าจางเฟิงมาจากตระกูลจาง ถ้าพ่ออยากเชิญท่านไปเป็นแขก ที่บ้านสักวันจะได้หรือไม่ จางเฟิงกล่าวพร้อมพัดวีพัดในมือเบาๆ ทำไมจะไม่ได้ล่ะในเมื่อท่านเอ่ยปากทั้งทีข้าคงมิปอตอเสทะได้ เย่เทียนกล่าวพลางป้องมือขอบคุณ อืมดูท่าแล้วคุณชายคงมีอายุน้อยเก่าข้า งั้นข้าขอเรียกท่านนะว่าน้องเทียนได้หรือไม่ จางเฟิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม นี่มีปัญหางั้นข้าขอเรียกท่านนะว่า พี่เฟิงเป็นเช่นไร เย่เทียนกล่าวตอบ ดีๆต่อไปนี้เราคือพี่น้องกันมามาดื่มสักนิดแล้วกัน จางเฟิงกล่าวพร้อมจะรินสุราแต่ เออขอโทษท่านพี่เฟิงข้าไม่ดื่มสุราขอเป็นชาได้หรือไม่ เย่เทียนกล่าวและขอโทษ ฮ่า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 จะเป็นไรไปเป็นชาก็ดีมามามาดื่มดื่ม จางเฟิงกล่าวพร้อมยกชาขึ้นดื่มและหัวเราะ หลังจากนั้นทั้งสองก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานและสนิทสนมกัน แล้วทั้งสองก็ออกจากโรงเตี้ยมอมุ่งหน้าสู่ตรกูล จางสักพักก็มีชายหนุ่มเดินเข้ามาในโรงเตี้ยมอและได้ถามว่า เสี่ยวเฮอคุณชายเย่เทียนอยู่ที่นี่หรือไม่ ชายหนุ่มกล่าวถาม ประธานโทษคุณชายเฟิงคุณชายเย่ออกไปกับคุณชายจางเมื่อสักครู่ขอรับ เสี่ยวเหมาเสี่ยวเฮอตอบ ปะเรามาชาไปหรือนี่ เฟิงหลี่ปิงเอ่ยเบาๆพลางสั่งว่า ยังไงถ้าคุณชายเย่กลับมาส่งข่าวให้ข้าทราบด้วยแล้วกัน หลี่ปิงเอ่ยปากบอกเสี่ยวเหมา ก่อนเกินออกไป และทุกคนที่มาหาต่างผิดหวังกันทั้งนั้น ต่างกลับไปด้วยความผิดหวัง ตระกูลจาง หลังจากทั้งมาถึงหัวหน้าตระกูลก็ทำการต้อนรับด้วยความอบอุ่นและเป็นกันเอง หัวหน้าตระกูลพูดด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขขอเหมือนผู้ใหญ่ใจดีทั้งหอลายอ ฮ่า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 มามาหลานเย่เชิญเชิญไม่คิดว่าตระกูลจางจะได้รับเกียรติจากคุณชายเย่ชายชราจางเซอลอกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม ท่านลุงนี้ต้องเกรงใจขอรับข้ายินดีมากที่ท่านลุงไม่รังเกริยาจอข้าเย่เทียนกล่าวพร้อมป้องหมัด ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าคิดเช่นนั้นสิหลานเย่เราคนกันเองทั้งนั้นจางเซอลอกล่าวออกมาด้วยรอยยิ้ม เออว่าแต่คุณชายมาเหนื่อยเหนื่อยคุณชายไปพักผ่อนก่อนตอนเย็นค่อยเลี้ยงฉลอง ต้อนรับหลานเย่กันเป็นไงจางเซอลอกล่าวและเรียกคนรับใช้ให้มาพาเย่เทียนไปพักผ่อนและพูดว่า ยังไงหลานเย่ก็อยู่ที่นี่หลายหลายวันหน่อยเป็นไงจางเซอลอกล่าวถาม หลานเกรงใจท่านลุงมากแล้วถ้าเป็นแบบนั้นเย่เทียนกล่าว นี่เป็นไรหรอกฮ่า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 จางเซอลอกล่าวพร้อมหัวเราะและเมื่อคนรับใช้นำเย่เทียนออกไปแล้วผู้นำกล่าวขึ้นว่า ดูแลเขาให้ดีๆและอย่าผิดพลาดได้จางเซอลอกล่าว ขอรับท่านพ่อแต่ข้ามีเรื่องจะแจ้งงอให้ทราบอีกเรื่องขอรับจางเฟิงกล่าวออกมา เรื่องอะไรจางเซอลอกล่าวอย่างสนใจข้าได้ข่าวมาว่าในค่ายโจรนั้นมีคนเข้าไปค้นหาสมบัติของโจรที่ปล้นมาหลายปี แต่ไม่มีใครได้ออกมาเลยและมีคนพูดว่าเป็นเย่เทียนที่เอาออกมาหมด จางเฟิงกล่าวแจ้งข่าวสารตามที่ได้ยินมา อืมมอพ่อเองก็ได้ยินมาแบบนี้มาบ้างเหมือนกัน จางเซอลอทำท่าทางครุ่นคิด จากที่ข้าได้ยินมาสมบัติเหล่านั้นเยอะมาก พอที่จะตั้งเมืองเมืองหนึ่งได้เลย จางเฟิงพูดขึ้น ถ้างั้นเราก็ชิงมาจากเขาเลยไม่ดีกล่าวหรือ จางเชี่ยที่ฟังอยู่นานเอ่ย ทำแบบนั้นไม่ได้หรอกท่านเชี่ยถ้าเราทำแบบนั้นมีแต่จะพังทั้งสองฝ่าย เพราะเขาก็มีพลังระดับครึ่งก้าวปตพีเช่นกันตามที่ข้าสังเกตดูมาตลอด จางหยวนผู้อาวุโสสามกล่าวพลางลูบหนวดเครา แล้วเราจะทำอย่างไรดี จางเฟิงกล่าว เรื่องนี้พ่อได้คุยกับผู้อาวุโสแล้วถึงให้ลูกไปเชิญเขามาที่ตระกูลไงล่ะ จางเซอลอกล่าว แล้วเราจะทำยังไงดีขอรับท่านพ่อ เราคงใช้กำลังไม่ได้ถ้าเราได้สมบัตินั้น ไม่แน่ตระกูลเราอาจเป็นหนึ่งและมีอำนาจเหนือตระกูลพวกนั้น จางเฟิงกล่าว เรื่องนั้นมันมีวิธีอยู่พีบอยงแค่เขาอยู่กับเราสักเจ็ดวัน แล้วเขาจะหายไปตลอดกาล ผู้อาวุโสสองกล่าว ทำยังไงหรือขอรับจากที่ข้าได้คุยกับเขามาตอนที่อยู่ที่โรงเตี้ยมอเห็นบอกว่า เขามีเวลาอยู่ที่นี่แค่เดือนเดียวเอง จางเฟิงกล่าว อีกไม่นานเจ้าก็จะรู้เองฮึฮึจางเซอลอกล่าวแล้วหัวเราอย่างชั่วร้าย หลังจากนั้นงานเลี้ยงที่จัดขึ้นก็ดำเนินไปด้วยความสุขและรอยยิ้มแต่พวกเขาไม่รู้คือนี่อาจเป็นการยิ้มและหัวเราะคอรุ้งสุดท้ายของพวกเขาตระกูลจาง บทที่สามสิบเจ็ดวางยาหลังจากงานเลี้ยงผ่านไปเจ็ดวันอีกสองสัปดาห์เย่เทียนก็ต้องเดินทางกลับสู่ป่าบรรพกาล และวันนี้ก็เป็นอีกวันที่ต้องอยู่ในตระกูลจาง ในช่วงหลายวันที่ผ่านมาก็ได้พูดคุยแลกเปรียนกันหลายอย่างทำให้เย่เทียนสนิท กับตระกูลนี้มากเป็นพิเศษมอมอดังนั้นวันนี้เย่เทียนว่าจะไปลาแล้วไปทำภารกิจสักอย่างแล้วก็จะกลับป่าเลยเมื่อเดินทางมาถึงห้องโถงของตระกูลมีคนอยู่ครบกันทุกคนเย่เทียนทำความเคารพแล้วกล่าวว่า ท่านลุงวันนี้ข้าว่าจะมาลาเพราะอยู่ที่นี่ก็นานมากแล้วข้ารู้สึกเกรงใจท่านลุงมากขอรับเย่เทียนกล่าวพร้อมป้องหมัดจางเซอลอได้ยินก็ตกใจเพราะพวกเขากำลังวางแผนกันอยู่ไม่รู้จะทำยังจึงเก็บอาการแล้วกล่าวว่า ใหญ่เป็นไรหลานเย่อยู่นานๆก็ได้ถือว่าเป็นบ้านของตนเองลุงก็ไม่ว่าอะไรนี่ จางเซอลอกล่าวพร้อมโปกมือไปมาหลานเข้าใจขอรับแต่หลานว่าจะไปรับภารกิจสักชิ้นทำก่อนกลับขอรับท่านลุงเย่เทียนกล่าวพร้อมบอกเหตุผลที่ต้องลาไป เมื่อได้ยินดังนั้นผู้อาวุโสสามจึงกล่าวออกมาว่า หลานเย่จะไปเราก็ไม่คิดดึงรั้นแวหลานช่างเป็นคนที่ขยันจริงๆถ้าเจ้าเฟิงได้ครึ่งหลานเย่ คงจะดีไม่น้อยชายชราจางหยวนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม หามีได้ขอรับท่านพี่เฟิงก็เก่งมากแล้วข้าแค่อยากออกไปทำภารกิจเท่านั้นเองขอรับเย่เทียนกล่าวออกมาพร้อมรอยยิ้มเช่นนั้นเช้านี้เราก็รับประทานอาหารร่วมกันครั้งสุดท้ายแล้วกันชายชราจางเชี่ยกล่าว ขอรับเย่เทียนรับคำเบาดีงั้นข้าให้เด็กๆตั้งโต๊ะเลยละกันเพื่อมีเสียเวลาขอของหลานจางเซอร์นอกล่าวแล้วเรียกคนรับใช้เตรียมอาหารทันที เอ้าเด็กๆเตรียมอาหารเลี้ยงหลานข้าทีจางเซอร์ลอกล่าวขึ้นและร้องบอกคนรับใช้ ไม่นานอาหารก็เตรียมเรียบร้อยและเริ่มรับประทานอาหารกันอย่างอร่อยเต็มไปด้วยรอยยิ้มของทุกคน หลังจากเย่เทียนจากไปทุกคนก็มาคุยกันในห้องโถงใหญ่ทันที ท่านผู้อาวุโสท่านคิดว่าไงที่ปล่อยเขาไปจางเซิงกล่าวถาม ท่านผู้นำท่านสบายใจได้ข้าเปลียนแผนนิดหน่อยแต่ไม่ปล่อยเขาไปแน่ และเป็นการดีที่เขาออกจากตระกูลไปจะไม่ทำให้ตระกูลเราเดือดร้อนได้จางเชี่ยกล่าวพร้อมรอยยิ้มชั่วร้าย ท่านหมายความว่าจางเซิงลอกล่าวอย่างไม่แน่ใจเป็นอย่างที่ท่านคิดข้าได้วางยาในน้ำชาแล้วและท่านให้ส่งคนติดตามไปก็พอ และให้พวกเขาจัดการในป่าอย่างนี้ตระกูลเราก็จะไม่ถูกสงสัย จางเชี่ยกล่าวพลางยิ้มเจ้าเล่ห์ โอ้เป็นเช่นนี้เองฮ่าฮ่าฮ่าข้าเข้าใจละจางเซอลอกล่าว เด็กๆเข้ามาหน่อย จางเซอลอร้องเรียก นายท่านมีอะไรให้รับใช้ขอรับ ชายคนหนึ่งกล่าวพร้อมคุกเข่าหนึ่งข้าง เจ้าจงติดตามคนที่ชื่อเย่เทียนไปและส่งข่าวมาด้วยว่าออกจากเมืองไปหรือยัง จางเซอลอกล่าวสั่งงาน ขอรับ ชายคนนั้นรับแล้วก็ออกไปทันที ท่านพ่อพวกเขาจะทำได้หรือเย่เทียนระดับครึ่งก้าวปตพีเชียวนะ จางเฟิงกล่าวสงสัย ฮ่าฮ่าฮ่านายน้อยมีต้องกังวลไปยาที่ข้าใช้มีใช่ยาพิษแต่เป็นยาสลายปราณ จางเชี่ยกล่าว มันเป็นเช่นใดท่านผู้อาวุโส จางเฟิงกล่าวอย่างสงสัย ยาสลายปราณนี้เป็นยาที่ทำให้คนที่มีวายุส่งเมื่อเร่งพลังปราณ จะทำให้ติดขัดและพลังลดลงหนึ่งขั้นเอ แถมยังใช้พลังปราณในร่างไม่ได้ มันก็เหมือนกับคนระดับหลอมหลวมแค่นั้น จางเชี่ยกล่าวพร้อมกับลูบเครา พลังลดลงหนึ่งขั้นแถมใช้พลังปราณได้แค่ชั้นหลอมหลวมหรือ จางเฟิงพรึมพร่ำเบา ถ้างานท่านพ่องานที่ข้าขอจัดการเองเพื่อตระกูลของเรา จางเฟิงกล่าวขออนุญาต อืมมอดีเช่นนั้นลูกเฟิงก็ไปจัดการแล้วกัน แต่ที่สำคัญอย่าให้คนอื่นรู้เป็นอันขาด จางเซอลอกล่าว ขอรับท่านพ่อข้าจะทำให้ดี จางเฟิงอกล่าว ไม่นานนักก็มีชายคนหนึ่งมารายงาน ว่าเย่เทียนออกไปจากเมืองแล้วให้ทำอย่างไร ลูกเฟิงคัดเอาคนที่มีฝีมือสักสิบคนไป เผื่อแวะดีกล่าวแก้ที่สำคัญอย่าให้ใครรู้เป็นอันขาด จางเซอลอกล่าว ขอรับท่านพ่อ ว่าแล้วจางเฟิงก็ออกไปทันทีเพื่อติดตามเย่เทียนให้ทัน ภายในป่าเย่เทียนที่รับภารกิจหาสมุนไพร ในป่าใหญ่ที่ชื่อป่าร้อยสมุนไพร เป็นป่าที่มีสมุนไพรเยอะมากแต่ถ้าหาไม่เป็นไม่มีวิธีหาก็จะไม่เจอเลย ดังนั้นคนที่เจอมักได้สมุนไพรแปลกๆหายากมากมายในป่านี้ เย่เทียนกำลังทะยานไปตามแนวป่าทะยานไปเรื่อยๆสายตามองหาสมุนไพรไปด้วย ทะยานลึกเข้าเรื่อยๆและสุดท้ายเขาก็เจอต้นปราณราตรีเป็นสมุนไพรที่ดูดซับพลังแอรานเฉพาะตอนกลางคืน ตอนกลางวันจะเหมือนต้นสมุนไพรสีเขียวที่ตายแล้วเหี่ยวเฉาลง แต่กลางคืนจะคืนชีวิตและดูดซับพลังปราณ เย่เทียนก้มเก็บต้นสมุนไพรต้นปราณราตรีแล้วกำลังจะเก็บลงแหวนนั้นก็มีชายสิบคนกระโดดออกมาล้อมแวแล้วกล่าวว่า เจ้าหนุ่มวางสิ่งนั้นลงและของมีค่าในตัวทั้งหมดด้วย ชายชุดดำกล่าว พวกเจ้าเป็นใคร เย่เทียนถามเย็นชา เย่เทียนมองพวกเขา ทั้งหมดมีสูงสุดแค่ปราณแท้จริงเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องง่ายที่จะจัดการ เจ้าไปเอาของมารวมถึงแหวนมิติวงนั้นด้วย ชายชุดดำกล่าว ลูกน้องที่อยู่ข้างๆกอเดินเข้าไปหาเย่เทียน พลางยื่นมือออกไปจะคว้าเอาต้นสมุนไพรก่อน เจ้ากล้า เย่เทียนคำรามและซัดฝ่ามือออกไป ฝ่ามืออัคคี เย่เทียนเอ่ยเบาเร่งพลังเต็มที่ เพราะฝ่ามือนี้ของท่านแม่เชียงชี ต้องใช้พลังปราณมากในการสร้างอัคคีที่หมัด แต่ปลดหมัดใช้พลังสองสวนสิบ แต่แรงประทะระยะไกลไลมีมหาศาลเย่เทียนปล่อยหมัดออกไป จุด ฟูบอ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 ปังตูมมอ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 ร่างชายคนนั้นกระเด็นไปไกลเป็นสิบเมตร และระเบิดออกจากกันเพราะแรงอัดของพลังอัคคี จุดจุดอักกอโกก เย่เทียนกระอักเลือดออกมาสภาพบาดเจ็บหอบหายใจมือกุมหน้าอกจ้องมองพวกเขา ด้วยความงุนงงว่าทำไมตัวเองต้องบาดเจ็บ ชายชุดดำตอนแรกตกใจที่เย่เทียนซัดฝ่ามือใส่อย่างรุนแรงคิดว่าเตะแผ่นเหล็กเข้าให้ แต่พอเห็นเย่เทียนกระอักเลือดออกมา ใจก็ชื้นขึ้นมา ฮ่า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 พวกเราจับมันชายชุดดำกล่าว ชายชุดดำพุ่งเข้าใส่เย่เทียนทุกทางเย่เทียนใช้วิชามังกรลมหลบหลีกอย่างพลิ้วไหววอ ทำให้พวกมันแปลกใจทันทีเจ้าโง่บังคับมันใช้พลังปราณสิมันโดนยาสลายปราณอยู่ถ้าไม่ใช้พลังปราณยาจะไม่ออก ฤทธิ์เสียงร้องสั่งในเงามืดดังออกมาเย่เทียนได้ยินก็งงนั้นมันเสียงพี่เฟิงนี่ทำไมมาอยู่ที่นี่เย่เทียนคิดหนักเหตุใดถึงไม่ช่วยเขาและยังสั่งให้พวกนั้นลงมืออีกเย่เทียนจึงร้องถามไป พี่เฟิงท่านมาทำอะไรยายสั่งพวกเขาลงมือกับข้าเย่เทียนถามออกมา ฮ่าโอโอรู้ตัวแล้วหรือฮ่าจางเฟิงหัวเราะออกมาและเดินออกมาจากเงามืด เป็นท่านจริงๆเย่เทียนกล่าวพร้อมอาการเหนื่อยหอบ ใช่แล้วน้องเทียนจางเฟิงกล่าวท่านทำเช่นนี้ทำไมกันเย่เทียนถามทำไมหรือนั้นสินะข้าจะบอกอะไรให้เพราะของของแกที่ชิงมาจากกลุ่มโจรไง มันมากพอมีใช่หรือจางเฟิงกล่าวแค่เรื่องแค่นี้ท่านถึงกับจะฆ่าข้าเพื่อของแค่นี้ทำไมทำไมทำไมเย่ทียนไม่เข้าใจว่าทำไมแค่ เหรียญเงินหนึ่งกองกับเหรียญทองหนึ่งกองถึงกับต้องฆ่าตัวเอง ใช่ตั้งแต่อยู่ในป่าบรรพกาลเขาไม่เคยได้ใช้เงินเลยจึงไม่รู้ว่าสำคัญแค่ไหนนอพอ ออกมาก็รู้ว่ามันใช้แลกเปริยนสิ่งของได้ตามที่เห็นท่านพ่อทำ แต่เขาไม่คิดว่าจะสำคัญถึงกับต้องฆ่ากันเพื่อแย่งชิงและที่สงสัยอีกอย่างเขาโดนยาสลายปราณได้ไงตอนไหนนอใครทำเขาต้องการคำตอบนี้จึงถามออกไป แล้วใครวางยาฆ่าตอนไหนนอเย่เทียนถามด้วยไปหน้าทีซีดเชียวฮ่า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 ข้าจะบอกให้สิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดที่ดีกับแกพวกข้าหวังแค่สมบัติที่แกเอามาแค่นั้นส่วนแกไม่สำคัญกับเราเลยตอนแรกพวกเราคิดจะจัดการแกในตระกูลแต่บังเอิญ แกออกมาหาที่ตายเองฮ่อว่าจางเฟิงกล่าว เย่เทียนได้ยินเช่นนั้นเขาก็เข้าใจนี่สินะที่ท่านแม่สอนจิตใจคนอยากแท้อย่างถึง อย่าวางใจคนอื่นมากกล่าวตนมีคนทั้งคนดีคนชั่วปะปนกันอยากแยกแยะ ดีมาดีตอบร้อยเท่าร้ายมาร้ายตอบพันเท่าท่านคิดดีแล้วหรือที่ทำแบบนี้พี่เฟิงเย่เทียนถามมองตาจางเฟิง ฮ่าแน่นอนและไม่ต้องมาเรียกข้าอย่างสนิทสนมแบบนั้นชั้นต่ำอย่างแกไม่คู่ควร จางเฟิงกล่าวพร้อมจ้องมองเย่เทียนอย่างรังเกริยะจอ เอาหวังว่าท่านจะไม่เสียใจในสิ่งที่ทำเย่เทียนกล่าวแล้วหันมองชายชุดดำข้างๆแล้ว กล่าวว่าพวกเจ้าเตรียมตัวแว้ให้ดีพูดจบก็พุ่งเข้าใส่อย่างแรงพร้อมปล่อยหมัดเพลิงพิสุทธิ์ เข้าใส่จุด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 ตุ้มมิลลิเมตรแม้พลังปราณไม่เต็มที่แต่ก็แรงพอที่จะทำให้ชายคนนั้นมีเปลวไฟลุกท่วมตัว เห็นเช่นนั้นทุกคนก็ตกตะลึงกันเย่เทียนจึงใช้โอกาสนี้กระโดดเข้าไปในป่าร้อยสมุนไพรแล้วหายไป บทที่สามสิบแปดตระกูลจางหลังจากเย่เทียนจากไปกลุ่มของจางเฟิงก็ออกตามหาเข้าไปในป่าอยู่หลายวันแต่ ยังไงก็หาไม่เจอจึงพากันถอยกลับไปตระกูล ท่านพ่อลูกขอโทษที่ทำไม่สำเร็จขอรับจางเฟิงก้มหอเน่าลงด้วยความสำนึกผิด พ่อทำไงได้จะโทษใครได้จางเซอลอถอนหายใจก่อนจะกล่าว แล้วท่านพ่อจะทำยังไงขอรับจางเฟิงกล่าวอมคงต้องระวังตัวมากขึ้นและหวังว่ามันจะไม่มีพวกพ้องที่แข็งแกร่งจางซีลอกล่าว แต่ข้าได้ยินว่ามันกำจัดกองโจรคนเดียวนะข้าคิดว่าคงไม่มีหรอกจางเชี่ยกล่าว ถึงจะมีหรือไม่มีเราก็ต้องป้องกันเอาไว้ก่อนและห้ามแพร่งพรายเรื่องนี้ออกไปเป็นอันขาดจางเซอลอกล่าว และเฟิงเอ๋อระยะนี้ห้ามออกไปข้างนอกรอจนแน่ใจก่อนค่อยออกไปจางเซอลอกล่าวบอกลูกชายเพราะเขาเป็นตัวต้นเหตุ ขอรับจางเฟิงกล่าวรับเอาละแยกย้ายช่วยกันดูแลตระกูลดีๆจางเซอลอสั่งแยกย้ายและคิดว่าเพราะความโลภทำให้ต้องเจอสถานการณ์แบบนี้ถึงเสียใจก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี ภายในปราทศาสตร์เย่ทียนเดินมาพร้อมกระอักเลือดออกมาก่อนจะทรุดตัวลงน้างอตรงพื้นกลางห้องที่เข้ามา ชายชราชิงเฟิงลอยเข้ามาหาและถามว่าเจ้าเป็นไงมั้งเจ้าหนูชายชราชิงฟงกล่าว ข้าไม่เป็นไรมากขอรับท่านปู่เย่เทียนกล่าว แค่ข้าโดนวางยามามันเป็นยาสลายปราณเท่านั้นเย่เทียนตอบ เฮ้อแค่ยากระจอกงอกงไอยอแค่นี้อย่ากลัวไปชายชรากล่าว เอาละเจ้าไปที่ห้องโอสถที่นั้นจะมียารักษาอยู่ ชายชราชิงฟงกล่าวเย่เทียนพยุงตัวเองเดินไปที่ห้องโอสถภายในห้องนอกจากเตาหลอมโอสถยังมีโอสถชนิดต่างๆอยู่หลายขวดแต่เย่เทียนก็แปลกใจตอนที่มาดูครั้งแรกทำไมไม่เห็นห้องนี้ หรือเขาไม่สังเกตเองแต่ก็ไม่ได้สนใจเขาเดินไปที่ชั้นวางโอสถมีโอสถมากมายไม่ว่าจะเป็นโอสถบ่อวอเพาะสำหรับเริ่มต้นการบ่มเพาะโอสถคืนปราณโอสถทะลวงด่านโอสถรักษาต่างๆแต่เป็นโอสถชั้นสูงทั้งสิ้น เย่เห็นแล้วก็ตะลึงตกใจเป็นอย่างยิ่งเขาจึงเดินไปที่โอสถรักษาแล้วเลือกตามคำชี้แนะของชายชรา เย่เทียนใช้เวลาในการรักษานานสองชั่วยามจึงแล้วเสร็จจึงออกมาหาชายชราจึงถามว่า เป็นไงบ้างชายชรากล่าวดีขึ้นแล้วขอรับท่านปู่เย่เทียนตอบแล้วเจ้าจะเอาไงต่อไปล่ะชายชรากล่าวอีกครั้ง คงต้องกลับไปแก้แค้นขอรับดีๆแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องเพิ่มพลังปราณก่อนแม้หายดีแล้วแต่พลังปราณเจ้าเหลือน้อยเต็มทีชายชรากล่าว ขอรับท่านปู่เย่เทียนรับคำบทที่สามสิบเก้าการตื่นของสายเลือดท่านปู่ข้าต้องการฝึกวิชาเพิ่มพลังระดับนภาชั้นสูงอย่างข้าสามารถฝึกได้กี่วิชาเย่เทียนกล่าววมถาม อืมเอาเถอะยังไงก็ต้องไปแก้แค้นอยู่แล้วเอาวิชาดัชนีเหมันแล้วแล้วกันชายชรากล่าว มันเป็นไงหรือขอรับเย่เทียนเอ่ยถามมันเป็นวิชาดัชนีตามชื่อแต่จะเป็นรูปแบบของเหมันที่หนาวเหน็บจนเป็นน้ำแข็ง เมื่อใครก็ตามที่โดนจะกลายเป็นน้ำแข็งและแตกสลายทันทีชายรากล่าว อีกวิชาก้าวพริบตาเป็นวิชาท่าเท้าที่สูงส่งเป็นที่ยกย่องของสามโลกท่าเท้าที่เจ้ามี นั้นมันก็ใช้ได้แต่มันยังช้าอยู่นิดหนึ่งวิชานี้เหมาะทั้งการหนีและการเดินทางทั้งการสังหารชายชรากล่าว ขอรับเย่เทียนขานรับแล้วเข้าห้องการเวลาเพื่อฝึกฝนทันทีและเวลาก็ผ่านไปสามวันในโลกภายนอกแต่ภายในโลกของเย่เทียนผ่านไปถึงสามสิบปีเย่เทียนเดินออกมา ด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเฮียเฮียเฮียเป็นไงบ้างชายชราไอยอถามเบาๆเพราะครั้งนี้ชายชราเข้าไปชี้แนะแค่แนวทางการฝึกของเคล็ดวิชาเท่านั้นสำเร็จขอรับท่านปู่เย่เทียนกล่าวอืมแต่ก่อนอื่นเจ้าต้องไปเอาเนตรมังกรก่อนที่จะทำอะไรชายชรากล่าว เนตรมังกรเย่เทียนยื่นงงอยู่กับที่ไม่รู้มันคืออะไร เนตรมังกรคือเนตรที่ผู้เป็นมังกรแท้จริงสร้างขึ้นมามันมีความสามารถสารพัด เพราะต้องหล่อหลอมเข้ากับจิตแค่คิดในสิ่งที่ต้องการก็สามารถทำได้ทันทีชายรากล่าว อ้อแล้วอยู่ที่ใดหรือขอรับอยู่ในป่านี่แหละข้าก็มิรู้มันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงชายชรากล่าว ขอรับเย่เทียนกล่าวหลังจากนั้นเย่เทียนก็ออกมาและได้เดินทางไปทิศที่มีเนตรมังกรอยู่เมื่อมาถึงเจอถ้ำแห่งหนึ่งกว้างหกเมตรสูงราวๆ แปดถึงสิบ เมตรภายส่งกลิ่นอายที่น่ากลัวออกมาเย่เทียนเดินเข้ามาก็พบราชสีห์ขนเพลิงเข้าทำให้เย่เทียนหายใจลำบาก เออท่านปู่จะให้ข้าทำยังไงขอรับเย่เทียนกล่าวถามชายชรา เจ้าต้องสู้กับมันจนชนะไงล่ะ ชายชราตอบ เออมันอยู่ใดขอรับ เย่เทียนถาม แค่ราชันชั้นต้นเท่านั้นไม่เม่อะไร ชายชรากล่าวสบายสบาย ขอรับ เย่เทียนไม่คิดกลัวตอนที่อยู่ที่ป่าบรรพกาลกับพ่อและแม่นั้นแม้เขาจะสัมผัสพลังพากอเขาไม่ได้แต่เย่เทียนก็รู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งเป็นอย่างมาก และที่สำคัญคู่ซ้อมเขาคือพอยักษ์ขาวกับหมาป่าทั้งนั้น ว่าแล้วเย่เทียนก็เดินเข้าไปพอเย่เทียนเดินเข้าราชสีห์ขนเพลงอก็ลืมตาขึ้นมาแล้วถามว่า เจ้าเข้ามาทำไมออกไปก่อนที่ข้าจะโมโห ราชสีห์กล่าวพร้อมมองตาเย่เทียน ข้ามาเอาสิ่งที่เจ้าปกป้องอยู่ได้หรือไม่ เย่เทียนกล่าวพลางชี้ไปที่เนตรมังกร บังอาจ เจ้าหรือแต่ได้ถ้าเจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะยอมรับเจ้า ถ้าเช่นนั้นก็ได้มา ว่าแล้วเย่เทียนเตรียมต่อสู้ทันที ราชสีห์ได้ยินก็กระโดดเข้าใส่ด้วยกรงเล็บทันที และเย่เทียนก็รับด้วยหมัดมังกรทมิฬของท่านปู่ทันที ตู้มอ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 บึ้มมอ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 เสียงปะทะกันแต่เป็นเย่เทียนที่กระเด็นออกไปจากแรงปะทะของพลังหมัด มีเลือดออกที่มุมปากเล็กน้อยพลางคิด นี่สินะความต่างของพลังที่ผ่านมาซ้อมกับท่านพ่อพวกท่านเพียงแค่ตั้งรับแทบไม่เคยโจมตีข้าเลย เย่เทียนคิดใช่ที่ผ่านมาพวกพ่อพ่อแค่เป็นฝ่ายตั้งรับตลอดมาไม่เคยโจมตีเลย แต่เย่เทียนก็ไม่เคยชนะแต่ทีได้คือการพัฒนา เอาละมาต่อกัน ว่าแล้วเย่เทียนก็ชะออกด้วยก้าวพริบตาที่เพิ่งฝึกมาทันที หมัดมังกรทมิฬ ย่า หมัดพอยักษ์ขาวอัคคี ย่า เย่เทียนใช้ออกสองทักษะเพื่อหวังให้ได้ผลมากที่สุดแต่บ่อน้ำหรือจะสู้บึงใหญ่ ความต่างของพลังมีมากเกินเย่เทียนโดนตับปอปอเข้ากลางอก ตู้มอมอมอตุบ เย่เทียนกระเด็นออกมาชนผนังถ้ำอย่างแรงจนยุบก่อนจะหล่นลงมาก่อนจะพูดว่า เอาจริงล่ะ เย่เทียนกล่าวเบาๆ กอดสายลมออกมา กระบี่เพลิงเหมันออกมา เย่เทียนเรียกกระบี่เพลิงเหมันก็ปรากฏแสงสีขาวจางออกมาตรงหน้าผากพร้อมรูปกนบีเล่มเล็กๆตรงหน้าผาก เย่เทียนกำกระบี่แน่นพร้อมเอ่ยเบาๆ หมื่นกระบี่วารีเหมัน ปรากฏกระบี่นับหมื่นปรากฏ เต็มท้องอากาศภายในถ้ำ เย่เทียนชี้ไนวอออกไปที่ราชสีห์ขนเพลิงแบบเต็มๆ พอหรือบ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 อพอหรือบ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 อกระบี่นับหมื่นนอพุ่งเข้าใส่ราชสีห์ขนเพลิงเต็มกำลังเสียงดังสอในสนถ้ำ ทำให้ถ้ำสั่นๆอย่างแรงเมื่อคลื่นกระบี่หยุดลงพบสภาพของร่างราชสีห์หอบตัวโยน เย่เทียนเห็นเช่นนั้น ก็ใช้ก้าวพริบตาไปยืนอยู่บนหัวมันแล้วถามว่า เจ้ายอมหรือยัง เย่เทียนถามพร้อมใช้กระบี่จิ้มไปยังคอของมัน เอาละข้ายอม เจ้าเอาไปเถอะราชสีห์นอนมอบอยู่ข้างๆ